พี่น้องครับสำหรับท่านที่สนใจปลูกกล้วยมาดูนี่นะครับ นี่นะครับเขาเรียกหนอนกอนะครับ นี่เป็นหน่อกล้วยไข่นะครับ ถ้าเจอตัวนี้เข้าไปนะครับ จะตกเครือไม่ค่อยใหญ่ แล้วก็ถ้ามีหนอน ฝังอยู่แล้วก็ขุดไปปลูกนะครับ ตายลูกเดียวนะครับ อันนี้อย่างก็จะมีลูกมันหรืออะไรนี่นะครับ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยยังมีเล็กๆอยู่ด้วยนะ นี่นะ นี่นะ มันออกมาจากขุยมันเลยเนี่ยนะขุยมันเลย เนี่ยเขาเรียกว่าหนอนกอนะครับ วิธีป้องกันนะครับ คือก็ป้องกันป้องกันได้แค่ว่า เราโรย โรยยายากันหนอนนะครับโรยรอบๆกกนะครับ เวลาปลูกนะ ทุกเดือนทุกเดือนเดือนละหน่อยละหน่อยเพื่อไม่ให้มันเจาะเข้าไปนะครับ นี่นะครับ หนอนกอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยไข่กล้วยทุกชนิดนะครับ มันจะเกิดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ เมื่อ อ่า อันนี้ตัว ตัวเล็กนะ เมื่อเมื่อเมื่อเง่ากล้วยตัวแม่มันเริ่มตายเริ่มเน่านะครับ มันก็จะมากินลูกมันอย่างนี้นะครับ สาเหตุนี้นะครับ ผมจึง ไม่ได้จ้างใครขุดนะครับ จ้างลูกน้องแบกนะครับ ผมต้องขุดเองนะครับ เพื่อ อ่าเพื่อจะได้หน่อสวยๆให้ อ่าคนที่ชอบการปลูกกล้วยนะครับ นี่ขุยมันก็ผมก็ไม่รู้ว่าลูกมันมีอีกกี่ตัว นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ